ครับก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับวันนี้
กลางทุ่งนาเลยนะครับสำหรับวัดทุ่งศรีวิไล
นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ
บ้านชีทวนเป็นบ้าน
เลยครับบ่าวต้นคนรักเสียงพิณนะครับ
เมืองเก่า
จะนำเสนอนะครับ
มาถึงวัด
พระเก่าแก่
ทุ่งศรีวิไล
องค์หนึ่งนะครับที่
นะครับ วัดทุ่งศรีวิไล
อำเภอเคืองในนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
วัดทุ่งศรีวิไล
สำหรับวัดที่ผมจะพามาชมวันนี้นะครับ ก็คือวัดทุ่ง
มีพญานาคด้วย
ศรีวิไลนะครับ อยู่ที่
พญานาคโบราณ
บ้านชีทวนนะครับ ตำบลชีทวนนะครับ อำเภอเคืองในนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นะครับ ซึ่งจะมีพระนะครับที่เก่าแก่นะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ สลัก แกะสลักศิลาแรงนะครับ
สำหรับนี้ครับก็จะเดินเข้าไปนะครับกราบนมัสการหลวงพ่อ
นะครับ ปางสมาธิหน้าปกนะครับหน้าตัก
พุทธวิเศษนะครับ วัด
กว้างอยู่ที่ห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ
ทุ่งศรีวิไลนะครับ อันนี้เป็น
สูงอยู่ที่เก้าสิบเซนติเมตร
นะครับ
ซึ่งเป็นพระเก่านะครับในยุคของ
โบสถ์นะครับ
พราวลวดีนะครับมีอายุก็ประมาณ
นะครับ
หนึ่งพัน ปี หรือราวราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดถึงสิบแปด
นะครับ มียักษ์ด้วยนะครับ
นะครับ เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เทพพนมมือ นะครับ
ก็มีปาฏิหาริย์หลายอย่างนะครับมีปาฏิหาริย์หลายอย่าง
ก็เต็มนี้เป็นพระนาคปก
นะครับ
นะครับ
ที่เกิดขึ้นในภายภายในวัดแห่งนี้นะครับ แล้วก็จะมีพระคู่บารมีนะครับ สององค์นะครับ นะครับ นะครับตรงนี้เป็นพระปางนาคปกนะครับผม
เข้ามาข้างในนะครับ
นะครับจะมาเข้ามาใน
เป็นองค์พระนาคปกนะครับ
ในภายในวิหารนะครับจะมีพระ
พระสังกัจจายนะครับ
คู่บารมี องค์ ตัวนี้องค์ซ้ายนะครับ
สีเหลืองทองอร่ามนะครับ
ก็คือหลวงพ่อชัยสิทธิ์นะครับหลวงพ่อชัยสิทธิ์ก็เป็นพระนาคปก
ตอนนี้ไม่ได้เปิดไฟนะครับ
นะครับ นะครับส่วน
สำหรับตรงนี้เป็นพระพุทธชินราชนะ
นะครับเข้าไปอีกด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือก็จะมีเป็นพระ ล่วง โลดนฤทธิ์นะครับ พระล่วงโลดนฤทธิ์นะครับ เป็นพระแบบศิลปะแบบ ขอมนะครับยุคโบราณนะครับ
เป็นพระพุทธ
ยุคเก่าๆนะครับ
วิเศษนะครับ
นะครับ
นะครับพระพุทธวิเศษ
นะครับ เมื่อปีนะครับก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
และก็ หลวงพ่อพระชัยสิทธิ์นะครับ
ปาฏิหาริย์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ
พระชัยสิทธิ์
กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์นะครับ
นะครับ สีเหลืองทองอร่ามนะครับสวยนะครับ
ท่าน ได้ มาสำเร็จราชการนะครับ ที่มณฑลอีสาน แล้วก็ได้มาประทับที่ เมืองอุบลนะครับ และทรง
องค์ข้างๆครับหลวงพ่อโลด
นะครับ นะครับ
ครับ
และได้ทรง มีพระชายานะครับ ชื่อ หม่อมเจียงคำนะครับ
หลวงพ่อพระล่วง
นะครับ แต่พระองค์นะครับไม่มีพระโอรสเลยนะครับ
โลจนฤทธิ์นะครับ องค์ข้างๆนะครับ เป็นงานศิลปะ
หรือ พระธิดาเลยนะครับ
ยุค ทาวดีนะครับ
อยู่มาคราวหนึ่งนะครับกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์นะครับได้เสด็จ
อายุก็ประมาณพันปี กว่าๆนะครับ
ไปเยี่ยม
สำหรับหลวงพ่อพุทธพิเศษนะครับ
ไพร่ฟ้าประชาชนนะครับ ณบ้านซีส่วนหรือซีทวนในปัจจุบันนะครับ
พ่อ ชัยสิทธิ์
ทราบว่ามีพระพุทธวิเศษนะครับที่สามารถบนบานศาลกล่าวนะครับ
พระ เบื้อง ขวา
ที่กล่าว
นะครับของหลวงพ่อพุทธวิเศษ
ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ได้ตามที่ประสงค์นะครับกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์นะครับ
หลวงพ่อพุทธวิเศษเป็นพระนะครับ
ของหม่อมเจียงคำจึงได้นำดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
ยุคทวารวดีนะครับ
ไปไหว้สักการะ
นะครับอายุก็ประมาณ
บนบาน ศาลกล่าวขอพระโอรสและพระธิดานะครับ
พันกว่า ประมาณหนึ่งพันปีกว่าๆนะครับศิลปะ
ต่อมานะครับ ไม่นานนะครับ หม่อมเจียงคำก็ได้ประสูติธิดา
เป็นนาคปกโบราณนะครับผม
ประสูติพระโอรสนะครับสององค์คือ
แกะโดยสลักด้วยหินนะครับ
หม่อมเจ้าอุปริสารและหม่อมเจ้ากะโมลลิสารนะครับ
พระคู่บารมีอีกองค์หนึ่งครับเป็นหลวงพ่อ
ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระพุทธวิเศษนะครับ
พระหลวงโรจนฤทธิ์นะครับ
จึงได้เลื่องลือไกลไปจนถึงปัจจุบันนะครับ
เป็นงานศิลปะ
ก็ถือว่าเป็นพระ
นะครับยุค
คู่บ้านคู่เมืองของบ้านชีทวนนะครับ
นะครับ ทวารวดีนะครับ
ตำบลเขื่อนในนะครับ
นะครับซึ่งวัดศรีทวนก็เป็น
นะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
หมู่บ้านเก่าแก่นะครับ
นี้บ่าวต้นคนรักเสียงพิณนะครับ
มีอายุเป็นพันๆ
ก็
ปีนะครับ
พาท่านนะครับมาชมด้วยกันนะครับ สำหรับการเดินทางนะครับ ก็ออกจากจังหวัดอุบลราชธานีก็ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลนะครับ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ นะครับ แล้วก็ นะครับเส้นทางนะครับก็เป็นเส้นทางสี่เลนนะครับ ก็จะ มุ่งหน้าถ้าออกจากจังหวัดอุบลก็มุ่งหน้ามาทางจังหวัดยโสธรนะครับ แต่ เลย วิทยาลัยเกษตรหนองขอนมานิดเดียวนะครับ เส้นทางก็สะดวกสบายนะครับ ซึ่งวัดหลวงพ่ออยู่ที่กลางทุ่งนานะครับผมเป็นวัด ที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่นะครับ ต้องการไหว้พระเสริม ดวงเสริมบารมีหรือขอลูกนะครับ ก็ยินดีนะครับ นะครับถือว่าเป็น นำเสนอนะครับ เป็นทางเลือกให้ทุกท่านไล่ลองมาทำบุญนะครับ ซึ่งหลวงพ่อพุทธวิเศษนี้ก็เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ผมอยู่มานะครับ จะเกิดมาก็เพิ่งได้มานะครับ มีโอกาสได้มากราบไหว้ นะครับ ก็มีได้กราบไหว้ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจคุณหลวงพ่อพุทธพิเศษ อำนาจบารมีหลวงพ่อ ชัยสิทธิ์อำนาจบารมีพระล่วงโรจนฤทธิ์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
เป็นพระ
บารมีพระสยามบรมเทธาธิราช
นาคปกนะครับ เป็นงานแกะสลักจากหินนะครับ
ตลอดจนบารมีครูบาอาจารย์ จงปกปักรักษาให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลนองทองไหลมาคิดหวังสิ่งใดก็ได้ใจปอง มีอำนาจบารมีสมดังใจปอง สุดท้ายนี้นะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องบ่าวต้นคนรักเสียงพิณนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจสำหรับลูกหลานนะครับสำหรับการ สร้าง YouTube ต่อไปนะครับผม รอบหน้านะครับ ผมก็จะมา นำเสนอนะครับ วัด นะครับ ทุ่งศรีวิไลอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบหน้าสำหรับรอบหน้านะครับ คงจะได้มาเดี๋ยวถ้ายังไงก็จะนำ
ตอนนี้เป็นการเสียงทาย
ลงไปในคลิปต่อไปให้ทุกท่านได้ชมนะครับแล้วก็มีของ
จากการบูชาพระ
ของแก่เยอะนะครับ
จำวันเกิดนะครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ธรรมาสน์โบราณพระโบราณนะครับ
ท่านที่เกิดวันอาทิตย์
นะครับ
วันจันทร์
สำหรับท่านใดที่
วันพุธ พุธกลางคืน
ต้องทำบุญนะครับ สำหรับพระวันเกิดก็มีครบหมดแล้วครับวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์นะครับ
วันพฤหัส นะครับ
ซึ่งเป็นพระประจำวันเกิดนะครับ ซึ่งภายในวิหารนะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ
พระพุทธประวัติ
ให้ทุกท่านได้สักการะบูชานะครับ ขอบารมีนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ ถือว่าเป็น วัดที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแห่งหนึ่งนะครับ
เป็นรูปหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ
นี่เป็นหลวงพ่อ
นะครับ
ปานนะครับ
ครูบาศรีวิชัย
หลวงครูบาศรีวิชัยนะครับเป็น พระ
นะครับ
รูปหล่อรูปองค์ลงรอยหรือองค์เหมือนนะครับหลวงพ่อ ปานนะครับวัด
หลวงปู่
บางโคนมนะครับ
สุขวัดปากคลองมหาเต้าครับ
หลวงพ่อปานนะครับ องค์ต่อไปนะครับ
หลวงปู่ปาน วัดบางนมโคนะครับ
เป็นพระอริยะนะครับ ซึ่งมีพระ เกจิอาจารย์ ต่างนะครับ เดินมา
เป็นพระพุทธรูป
ธุดงค์ ทางวัดชีทวนนะครับ
มีหลายปางนะครับ
ถือว่าเป็นบ้านเก่าเมืองแก่นะครับ นะครับเป็นรอยต่อระหว่าง อาณาจักร เขมร หรืออาณาจักรขอมนะครับก็จะไปรอยต่อ ที่จะข้ามไปแม่น้ำชีนะครับซึ่งบ้านหมู่บ้านนี้ก็อยู่ในลุ่มแม่น้ำชีนะครับซึ่งมีอารยธรรมและมีประวัติความเป็นมาเก่าแก่นะครับ
หลวงพ่อพุทธพิเศษนะครับ
ตอนนี้เป็นรูปหล่อ
วัดทุ่งศรีทุวัดทุ่งศรีวิไลอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลนะครับท่านเป็นพระ
องค์เสมือนหลวงพ่อ พุทธวิเศษนะครับเป็นพระปางนาคปกนะครับ
นาคปกนะครับ
เป็นพระองค์
พระนาคปก
โบราณนะครับเป็นพระนะครับ นะครับซึ่งมี ให้ทุกท่านได้มากราบไหว้นะครับที่ ใฝ่บุญใฝ่กุศลเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับมาร่วมกันทำบุญเพื่อ สืบทอดหรือต่อยอดในพระพุทธศาสนาให้อยู่ คู่บ้านคู่เมืองให้อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ นะครับ นะครับ
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นี่เป็นองค์ ปฐมพระพุทธเจ้านะครับ
หลวงพ่อพุทธเมตตานะครับ
พุทธเมตตาหลวงพ่อพุทธเมตตานะครับผม
พระแก้วมรกต
แล้วก็มีพระแก้วมรกตนะครับองค์ใหญ่นะครับเป็นหน้าตักองค์ใหญ่ ข้างๆในวิหารนะครับจะมีพระองค์พระนอนพระไสยญาตินะครับพระนอน นะครับซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับผม ท่านใดนะครับ
พระเศียรพระไสยา
กราบไหว้นะครับสามารถมาได้นะครับที่ วัดทุ่งศรีวิไลนะครับบ้านชีทวนตำบลชีทวนอำเภอเคืองใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับถือว่าเป็นพระ พระนอนนะครับองค์ใหญ่มากนะครับสีเหลืองทองอลามนะครับ สว่าง ด้วยพุทธปัญญา
ถือว่าเป็นพระนอนที่ขนาดองค์ใหญ่มากนะครับ
นะครับ นะครับสีสว่างมากเลยนะครับ
ใหญ่มากนะครับ
นะครับ
เป็นพระพระบาทครับ
วันนี้เป็นเบื้องพระบาทหลวงพ่อนะครับ
พระบาทหลวงพ่อนะครับ
พุทธไสยญาตินะครับถือว่าเป็นองค์ใหญ่มากๆนะครับ สำหรับองค์พระพุทธไสยญาตินะครับ นะครับ ก็ชมไปเรื่อยๆนะครับสำหรับภายในวัดนะครับก็ถือว่าเป็น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะครับสำหรับท่านที่ชอบทำบุญนะครับตอนนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับใน
เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
ในพระวิหารใกล้ๆกันนะครับในสำหรับพระวิหารเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็กราบไหว้แล้วมี นี่เป็นพระโบราณนะครับเป็นพระโบราณนะครับที่อยู่ นี่เป็นงานไม้นะครับเป็นงานไม้แล้วมีการลงรัก ลงรักลง ปิดทองลงรักหน้าทองนะครับ นะครับซึ่งอยู่ในวิหารนะครับ เป็นพระโบราณนะครับเป็น นะครับสวยงามมากนะครับ ติดแบบโบราณเลยนะครับเป็นลวดลายอ่อนช้อยนะครับเป็นลายโบราณ ลาย อีสานบ้านเรานะครับสำหรับ ลายโบราณเป็นงานฝีมือนะครับจากช่าง พื้นบ้านนะครับที่ทำ ถือว่า เป็นบุญตาของกระผมนะครับที่ได้มาชมนะครับ นะครับแล้วก็ ยังมีอีกเยอะนะครับสำหรับอยู่ในวัดแห่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้มะขามเก่านะครับต้นใหญ่ๆอายุเป็นร้อยๆปี นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับผมก็จะ ถ่ายรูปต้นมะขามนะครับต้นมะขามใหญ่แล้วมีแก่นมะขามด้วยนะครับ ให้ท่านชมนะครับว่าต้นไม้ที่เป็นเป็นแก่นมะขามนี่มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ นะครับถือว่า มีความศักดิ์สิทธิ์เยอะนะครับ ถัดออกมานอกพระวิหารนะครับ
อันนี้เป็นห้องเจ้าแม่กวนอิมครับ
นะครับก็จะมีนะครับ ศาลานะครับเป็นองค์ พระโพธิสัตว์หรือเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
เป็นห้องเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์
สำหรับผมนะครับก็ กราบไหว้ท่านเหมือนกันนะครับพระเจ้าแม่กวนอิมก็ผมก็ไม่ รับประทานเนื้อวัวนะครับ
ซึ่งท่านเป็น
เนื้อวัวนะครับ
พระโพธิสัตว์นะครับ
ครับถัดออกจากมาจากของของเจ้าแม่กวนอิมนะครับก็จะมีลูกต้นต้นพลับนะครับต้นพลับใหญ่นะครับ ต้นพลับใหญ่ต้นพลับใหญ่มีอายุยาวนานพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับต้นพลับ ลูกสีทองเหลืองอลามนะครับบนต้นมี ลูกดกมากเลยนะครับสำหรับต้นพลับนะครับ ต้นพลับต้นพลับใหญ่นะครับ นะครับนี่ภายนอกพระวิหารนะครับ นะครับ ภายนอกพระวิหารนะครับผม นะครับ ก็จะมีพญานาคปู่ภุชงค์นาคราชนะครับ เป็นงานสร้างนะครับ ครับให้ทุกท่านที่มากราบไหว้นะครับได้
พญา พญามุจลินนาค
ชม ได้กราบไหว้ได้สักการะนะครับ
นาคราช ศิลาจารึกโบราณทุ่งสามขา
นะครับ ก็จะมีเป็นพญามุจลินนาคราชนะครับ
นานกเขียน
ที่ศิลาจารึกนะครับ
เงินสามเกวียน
ศิลาจารึกของ
อยู่ใต้
บ้านชีทวนนะครับผม
ต้นพลับ
นะครับ นะครับ
ตำนาน
ถือว่าเป็น
พญามุจลินนาคราชนะครับ ทุ่งสามขานานกเขียน
ชิ้นหนึ่งนะครับที่
เงินสามเกวียนอยู่ใต้ต้นพลับนะครับนี่เป็นลูกพลับนะครับต้นพลับ
พอสมควรนะครับ ในศิลาจารึกนี้นะครับ
ต้นพลับต้นพลับ
จะมีต้นพลับใหญ่ นะครับที่ออก
นะครับต้นพลับ
ออกลูกออกดอกเยอะนะครับ สำหรับศิลาจารึกนะครับผม
นะครับออกดอกออกผลนะครับสีเหลืองทองอลามเลยครับลูกพลับ
แล้วในบ้านชีทวนนี้นะครับ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดธาตุสวนตาลนะครับ ก็จะมีพระธรรมเทโวนะครับ ที่วัดธาตุสวนตาลนะครับ มีเรือโบราณ